สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ชาญชาลาภาษาไทยกับครูสิปปกรเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวกับภาษาไทยน่ารู้เช่นเดิมนะครับ วันนี้เนื้อหาของเราก็คือคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์คืออะไร แล้วใช้อย่างไร และมีตัวอย่างอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเลยนะครับเด็กๆ ไปกันเลยลูก เด็กๆครับ เมื่อพูดถึงคำราชาศัพท์ ก็จะกล่าวถึงคำที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ หรือรวมหมายถึงคำที่ใช้สำหรับสามัญชน หรือคำสุภาพชนทั่วๆไป โดยที่คำราชาศัพท์นั้นนะครับ จะสามารถแบ่งตามหมวดหมู่ โดยในกลุ่มแรก ครูจะชวนพวกเรามาดูคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งจะแบ่งตามหมวดหมู่ได้ดังต่อไปนี้ หมวดที่หนึ่งคือหมวดร่างกาย หมวดที่สองเครือญาติ และหมวดที่สามเป็นคำกริยาราชาศัพท์นั่นเองครับเด็กๆ เรียนรู้เรื่องหมวดร่างกายกันก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ภาพนี้เด็กๆลองดูนะครับ ว่าส่วนต่างๆหรืออวัยวะต่างๆในร่างกาย เราจะใช้คำราชาศัพท์ในการเรียกอย่างไรได้บ้าง นักเรียนสังเกตคำแล้วก็ข้อความและรูปภาพดังต่อไปนี้นะครับเด็กๆ หัว เราจะเรียกว่าพระเศียร ตาใช้ว่าพระเนตร หูใช้ว่าพระกัน ลองอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แขน พระกร มือ พระหัตถ์ ขา พระเพลา คิ้ว พระขนง จมูก พระนาสิก ปาก พระโอษฐ์ ฟัน พระทน ลิ้น พระชิวหา พระบาทก็คือเท้านั่นเองนะครับเด็กๆ ส่วนหมวดเครือญาติ นักเรียนจะสังเกตเห็นคำที่เราใช้เรียกทั่วๆไป เช่นคำว่า ตา หรือปู่ เราจะเรียกว่าพระอัยกา ย่า หรือยาย ใช้ว่าพระอัยยิกา พ่อ พระชนก แม่ พระชนนี พี่สาว พระเชษฐภคินี พี่ชาย พระเชษฐา น้องชาย พระอนุชา ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของคำกริยาราชาศัพท์ คำว่าหัวเราะ คำกริยาราชาศัพท์ก็คือ ทรงพระสวร หรือแย้มพระสวร นั่ง ประทับ ยืน ทรงยืน นอน บรรทม เดินทางไปหรือมาโดยพาหนะ ก็คือคำว่าเสด็จพระราชดำเนิน แต่งหนังสือ ก็คือพระราชนิพนธ์ คำพูด พระราชดำรัส และในชั่วโมงนี้ครูก็ชวนพวกเราเรียนรู้คำราชาศัพท์ต่างๆมากมาย เด็กๆสามารถไปทบทวนได้นะครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วสวัสดีครับ